เรื่องเล่า ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดร่างกายจากชาเมี่ยง เมืองน่าน วิสาหกิจชุมชนกลุ่มชาเมี่ยง ตำบลน้ำเกียน อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน มีการปลูกชาอัสสัม หรือชาเมี่ยง เพื่อเก็บยอดและใบอ่อน นำมาหมักเป็นเมี่ยง ใช้เป็นของว่างรับแขก และเป็นยาสมุนไพรพื้นบ้าน ซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สืบทอดกันมานับร้อยปี แต่ปัจจุบันมีผู้บริโภคน้อยลง ชุมชนจึงนำใบชาเมี่ยงมาศึกษาและพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดร่างกาย เพื่อสร้างรายได้ทดแทน ทั้งนี้ชุมชนต้องการพัฒนาสินค้าเพื่อขยายโอกาสทางการตลาด เพื่อตอบรับความต้องการของลูกค้ากลุ่มใหม่ จึงเริ่มกระบวนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดร่างกายจากชาเมี่ยง ดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 สำรวจความต้องการของตลาดและผู้บริโภค เริ่มจากการวิเคราะห์เทรนด์โลก และเทรนด์การออกแบบผลิตภัณฑ์ และพฤติกรรมผู้บริโภค พบว่าวิถีชีวิตและพฤติกรรมของคนในปัจจุบัน มักจะเดินทางไปในหลายสถานที่เพื่อทำกิจกรรมต่างๆ เช่น ทำงาน เล่นกีฬา ท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นสินค้าที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิต ควรเป็นสินค้าที่มีขนาดกระทัดรัด และสะดวกกับการใช้สอย หรือที่เรียกว่า compact and comfortable ซึ่งแนวทางที่มีศักยภาพทางการตลาด คือสินค้าที่สะดวกต่อการพกพา และง่ายต่อการใช้สอย จากนั้นศึกษาศักยภาพของชุมชน และผลิตภัณฑ์ดั้งเดิม ที่จะสามารถนำมาพัฒนาเพื่อตอบสนองความต้องการของตลาด คำตอบที่ได้คือ ชุดผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดร่างกายจากชาเมี่ยง ที่สะดวกต่อการพกพาและง่ายต่อการใช้สอย อีกทั้งยังต้องสะท้อนอัตลักษณ์ของท้องถิ่น ดังนั้นแนวทางการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เลือกใช้คือ 1. ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดร่างกายจากชาเมี่ยง ที่สะดวกต่อการพกพาและง่ายต่อการใช้สอย 2. สะท้อนอัตลักษณ์ของท้องถิ่น ขั้นตอนที่ 2 ออกแบบแนวคิด โดยระดมสมองร่วมกันระหว่าง นักการตลาด ชุมชน และนักออกแบบ เพื่อกำหนดแนวทางพัฒนาบรรจุภัณฑ์ให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภค ที่ต้องเดินทางไปในหลายสถานที่เพื่อทำกิจกรรมต่างๆ ดังนั้น แนวทางที่เลือกใช้คือ 1. ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดร่างกายจากชาเมี่ยง ที่สะดวกต่อการพกพา และง่ายต่อการใช้สอย 2. สะท้อนอัตลักษณ์ของท้องถิ่น รวมทั้งกำหนดโทนสี ออกแบบตราสัญลักษณ์ และร่างรูปแบบผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดร่างกายจากชาเมี่ยง ขั้นตอนที่ 3 จัดทำผลิตภัณฑ์ต้นแบบ โดยปรับขนาดของผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดร่างกายจากชาเมี่ยง เพื่อให้สะดวกต่อการพกพาและง่ายต่อการใช้สอย รวมทั้งนำผ้าทอพื้นเมืองน่าน มาพัฒนาเป็นบรรจุภัณฑ์ เพื่อสะท้อนอัตลักษณ์ของท้องถิ่นตามแนวทางที่กำหนดไว้ ขั้นตอนที่ 4 ทดสอบตลาด ด้วยการนำสินค้าชุดผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดร่างกายจากชาเมี่ยง ภายใต้แบรนด์ XT at น่าน ไปทดสอบตลาดกับกลุ่มผู้บริโภคที่ต้องเดินทางไปในหลายสถานที่เพื่อทำกิจกรรมต่างๆ ผ่านช่องทางออนไลน์และออฟไลน์ เพื่อนำข้อมูลที่ได้มาพัฒนาปรับปรุงผลิตภัณฑ์ให้ตรงกับความต้องการ ขั้นตอนที่ 5 ผลิตและจำหน่ายสู่ตลาด โดยจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ่านช่องทางออนไลน์ เช่น Facebook Line Instagram ของกลุ่มผู้บริโภคที่ต้องเดินทางบ่อย นักท่องเที่ยว ผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกาย และออฟไลน์ เช่น โรงแรมและฟิตเนสเซ็นเตอร์ แล้วชุดผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดร่างกายจากชาเมี่ยง ภายใต้แบรนด์ X Teen at น่าน ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตของผู้ต้องการเดินทางไปทำกิจกรรมในหลายสถานที่